What's Happened เนี่ยเราอยากจะบอกถึงพอคนที่มาที่ร้านแล้วเนี่ยจะให้ออกไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยความทรงจำที่บอกว่า What's Happened วะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ต้อนรับนะฮะเข้าสู่ What's Happened ครับ Interior Edit by Pipatchara ครับผม ไปดูครับว่ามีอะไรข้างในครับ ทุกวันนี้เรามันอยู่ในสังคมที่แบบว่าค่อนข้างเครียดอะทำงานไม่ว่าจะในสาขาไหนก็ตามมันก็ มีความเครียดหมดเราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะทำสถานที่ที่แบบให้คนได้มาพักผ่อนได้มารวมตัวกันมาชิลมาสังสรรค์กับเพื่อนๆก็เลยเป็นที่มาของ What's Happened คอนเซปต์ของร้านคือความ contrast ระหว่าง interior ของร้านที่สวยมากๆ แต่เราอยากให้มัน contrast กับ vibe ของร้านที่เวลาคนมาสนุกแบบไม่ต้อง keep look อะสามารถมาทิ้งตัวเทตัวสนุกจัดๆได้เลยไอสิ่งที่เรามีอยู่ในไอเดียของร้าน เราอยากให้มันเป็นสไตล์แบบฝรั่งเศส มีความแบบว่าสวยๆ แต่เราก็ไม่ได้จำกัดว่ามันเป็นยุคไหน เราก็เลยคิดถึงว่าถ้าเกิดเราได้ทาง Pipatchara เข้ามาเสริมความสวยจุดเด่นของร้านให้มันแข็งแกร่งกว่านี้เพราะว่าจุดเด่นของร้านเนี่ยนอกจากอุโมงค์ทางเดินแล้วเนี่ยซึ่งพอมันมีม่านของ Pipatchara เข้ามามันก็ดูแบบสวยจัดขึ้นมาอีกรวมถึง chandelier ด้วยอะคิดว่ามันต้องแบบเติมเต็มแล้วก็ perfect มาก
ก็ในฝั่ง Pipatchara เองเราตื่นเต้นมาก ๆที่เราจะได้ทำโปรเจกต์
ๆครับ
Interior ที่แรก แต่อย่างที่บอกสิ่งที่พี่ ๆ เข้ามาคุยว่าแบบให้ไวแบบมันได้ในเรื่องของการเข้าใจถึงการนำสิ่งที่มันเป็นวัสดุเหลือใช้
อืม
มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเพชรคิดว่าในวันนี้ค่ะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งมิติเด็ก gen ใหม่หรือรุ่นใหม่อ่ะเขาอยากที่จะให้ความสนใจแหละว่าเอ้ยสิ่งที่เขาใช้ไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝาน้ำพลาสติก หรือการที่เขาสามารถมาเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ไหม
อืม
มันมีในเรื่องของโคมไฟ มีในเรื่องของ chandelier
ครับผม
ไปจนถึง home living ต่างๆผ้าม่าน
ผ้าม่าน ผ้าม่านเพจก็มีการนำเสนอเรื่องของเรามีผ้าม่านไหมเราก็ส่งฝาขวดน้ำเนี้ยไปให้ทาง Pipatchara เนี่ยทำเป็นสิ่งที่สิ่งที่มันเหมือนจะหมดค่าไปแล้วอะให้มันมีค่ากลับมาใหม่แล้วมันสามารถแขวนอยู่ข้างบนให้ทุกคนได้เห็นให้มันแบบมันมีคุณค่ามากๆอะค็อกเทลที่เป็น signature ที่เป็น Pipatchara X กับ What's Happened อันแรกก็คือชื่อ Green Carpet เพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะเป็นสีหลักเป็นสีเขียว chartreuse นะครับผมแล้วก็อีกชื่อหนึ่ง Accent Piece นะครับผม
เดี๋ยวนี้การเที่ยวอ่ะมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะซึ่งอันเนี้ยเพชรคิดว่ามันเป็นอีกหนึ่งมิติเลยที่เพชรตื่นเต้นมากๆว่าเฮ้ยการที่เขามาเที่ยวอ่ะแต่เขายังได้
ครับ
relate ได้เขาใช้หรือขยะที่เขาใช้อ่ะอยากที่จะให้ทุกคนนะคะได้มาเห็นคล้ายๆ exhibition อ่ะแต่ว่ามันอยู่ในสถานที่ที่เราสามารถแบบเอาตัวเองเข้ามา enjoy สนุกสนานได้ด้วย เวลาที่เรามามันไม่ใช่แค่เรื่องของ vibe หรือเพลงอย่างเดียว แต่มันคือ
อืมครับ
mood โดยรอบอะที่เราอยากที่จะให้คนที่เขามาเที่ยวเขารู้สึกถึงตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันไม่ได้เหมือนการไปเที่ยวบาร์ธรรมดา จะมีความรู้สึกอบอุ่น แต่ in a way คือมันมีความรู้สึกเหมือนบ้านด้วย รู้สึกว่าอันเนี้ยแหละเป็น mood ที่เราเองอยากจะจับในเรื่องของ interior ให้มันเด็ดขึ้นมาค่ะ เราก็มีอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง เพราะเพชรเชื่อว่าแฟชั่นน่ะมันก็ไม่พอหรอกในการที่จะใช้ขยะออกมาทำอะไรประโยชน์อะแต่ถ้า interior เพชรเชื่อว่ามันเป็นอะไรเยอะมาก
จริงจริงจริง
ๆ แฟชั่นมันก็ยังมีข้อจำกัดของมันบางอย่างอยู่ เราสามารถเล่นสนุกได้อีกหลายอย่างมาก ๆ เลยค่ะสำหรับตัววัสดุที่ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเพชรก็เลยถึงบอกว่าในการที่เราเริ่มทำ interior มันคือการที่เราเริ่มก้าวไปอีกหนึ่งขั้นแหละ ที่จะได้นำขยะพวกนี้มาใช้อะไรมากขึ้นนอกจากแค่
ครับ
just fashion อย่างเดียว